The shallower part of the lake is
พระเจ้า โอ้ยสะอ่อน สะอ่อนพวกเจ้าเอ้ยเทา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  มาเจอหนองเทาพุ่นน่ะ โอ้ยเทาพวกเจ้าน่ะ น่ะ อืมสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง โอ้ย นี่น่ะ เล็บหนองนี่มันจะเทากับเทาพวกเจ้าเอ้ย นี่เนี่ย นี่ งามขนาด งาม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  งามหลาย เบิดอยู่ในหนองนี่มีแต่เทา เทาเทาเทา เอาปล่อยลง พากันมาเอาเทาอยู่นี่พวกเจ้า มาใส่ให้เบิ่งบ่ได้เอาดอกนี่ดิเอามามึงดูข่อยบ่ฮู้ว่ามันมีเทาอยู่นี่พวกเจ้าเอ้ยนี่ดิ ว้ายมีเทาอยู่นี่เบิ่งนี่พุ่นน่ะ นี่ดิ นี่ดิพวกเจ้าเบิ่งนี่ในน้ำนี่นะเขียวอมลืมอยู่นี่ดิ ซาวขึ้นมาเลยนี่ดิ ว้ายนี่ดิน่ะ ว้ายพ่อใหญ่บ้านพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพวกเจ้าเทาอยู่นี่นะ พุ่นน่ะ มีเทาอยู่นี่ข่อยบ่ฮู้ว่ามีเทาอยู่นี่นี่เด้เบิ่งในเขียวเบิดตามน้ำนี่เด้ นี่เด้ อืม นี่ เออย่านแต่ว่าอีปิงเนาะเพิ่นว่ามีอีปิงเด้อพวกเจ้า
มาสอนเอาค่ะ
อืม นี่ ข่อยสิลูบขึ้นมาให้เบิ่งเด้อ อืม นี่เด้พวกเจ้า โอ้ พ่อใหญ่บ้านเคลียร์มาพ่อใหญ่บ้าน
โอ้ยมัน ยื้อบ่ถึงแล้วนี่พุ่นน่ะ
นี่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 เอาบอนนี่มานี่พวกเจ้านี่เด้มันอยู่หนองน้ำกระโดดหนองน้ำดอกบัวนี่เด้อพวกเจ้าเด้อ นี่เด้ก็มีคนพายเหืออยู่หันพร้อมเด้ หนองน้ำดอกบัว มันบ่แม่นหนองอีหยังอันนี้คือหนองดอกบัวโดยเฉพาะนี่นะแต่ว่าดอกบัวมันมันยามหนาวมาแล้วดอกบัวมันเบิดละ นี่ ตั้งแต่เทานี่แหละนี่เด้
มาได้หลายวันนี้
เอาเทามาให้เบิ่งโอ้พุ่นน่ะ วางลงนี่พ่อใหญ่บ้านวางลงนี่แล้วค่อยสิเคลียร์ขึ้นมา นี่ต้องล้างน้ำซะก่อนนี่เด้เห็นบอกพวกเจ้า
รูปมันลง
มันติดไหมอยู่พ่อใหญ่บ้านเอามาแล้วมันลืบลงนี่ เอาให้เบิ่งเด้อนี่เด้ เด้ โอ้ย นี่พวกเจ้า
อืม
อ้าเขาบอกเคยเห็นเทาอยู่ในนี่นี่หาก็มาเห็นเด้อปีนี้ละค่อยเห็นนะแต่เก้าข้อยกระพานมาหนองน้ำตัวนี้อยู่แต่ว่าข่อยก็บ่เคยเห็นเนาะค่อยมาเห็นเมื่อนี้นี่เด้ ฮะเด้ พวกเจ้า อืม นี่เด้ ใช่นะเขียวอุ้มลุ่มอยู่พวกเจ้าเบิ่งเด้อนี่นะฮะนะเขียวอุ้มลุ่มอยู่เลยนี่นะนี่งามงามคันเฮาล้างทำความสะอาดดีๆก็งามเบิ่งแน่นี่ใสอิงติ่งอยู่นี่นะพ่อใหญ่บ้านใสอิงติ่งอยู่ปะ
เออ
หั่น
ไปซักกันหลายหลายน้ำฮะ
อืมไปล้างละหลายน้ำก็ใสอิงติ่งแต่ว่าน้ำอยู่นี่บ่มีหยังดอกมีแต่ดอกบัวพวกเจ้ามีแต่ดอกดอกบัวเพราะว่าเป็นหนองดอกบัวโดยเฉพาะนี่นะนี่เด้อืมนี่เด้บ่มีอีหยังเด้อมื้อนี้เด้อบรรยากาศเอาอัน
ก็แนวเดียวกันนี่แหละ
เอาเท้าอยู่นี่มาให้ชมเนาะพวกเจ้าเนาะข่อยมาอัน เอาอันนี่แหละ บรรยากาศหนองเทานี่แหละข่อยได้ยินข่าวว่ามันมีเทาอยู่นี่เนาะว่าอันอยู่หนองน้ำอันเอาข้อยก็ลืมสบายดีพวกเจ้าเนาะสบายดีทุกๆคนเนาะสบายดีอยู่ดีมีแฮง Hello everyone. Okay, I forgot to say hi because uh, I was so excited ข้อยดีใจแฮงข้อยมาเจอเทาข้อยลดดีใจแฮงพวกเจ้าเอ้ยนี่หลายอหลีนี่นะงามงามอืมนี่เด้โอ้ยพวกเจ้า งามอืมนี่เด้มันสิเกิดเต็มหมดอยู่นะคะพวกเจ้าเห็นบ่คะในเขียวอุ้มลืมเต็มเบิดเลยในเขียวตามหนองน้ำเลยนะอันนี้หนองน้ำนี่ก็คือข่อยเว้านี่แหละเป็นหนองอันดอกบัวหนองดอกบัวทั้งนั้นอยู่นี่นะนี่เด้ว่าจะยืนให้เบิ่งเด้อเห็นบ่คะเป็นหนองดอกบัว แต่ว่าดอกบัวมันอันบ่มีแล้วเพราะว่ามันเริ่มเป็นยามหนาวมาแล้วมันก็เลยบ่มีดอกบัวเนาะนี่นี่เด้แต่ว่าเท้าเห็นบ่เขียวอุ้มลืมเต็มเบิดนี่นะข่อยมีคนเว้าสู่ข่อยฟังว่ามันมีเท้าอยู่นี่ข่อยก็บ่ฮู้แล้วมันก็มีหอยอันน่ะหอยจูบหน่วยใหญ่ๆหั่นอยู่นี่พร้อมว่าซั่นแต่ข่อยบ่ฮู้ข่อยหาก็มาเห็นมื้อนี้เนาะพวกเจ้าเนาะนี่ได้เห็นบ่นี่งามอหลีนี่เด้อนี่นะพ่อใหญ่บ้านคันแม่นเคลียร์ขึ้นมานี่ได้เป็นหม้อบักใหญ่พอสละนี่พวกเจ้านะแต่ว่าข่อยก็บ่กล้าปานใดเพราะก็ย้านปีงเด้อเพราะว่ามีปีงอยู่นี่นี่นี่เห็นบ่เบิ่งเนี่ยพวกเจ้าอืมอ้าพุ่นน่ะอืมนี่นะสุดยอดนะสวยงามเฮาบ่ได้ล้างหลายนี่เฮาล้างแบบน้ำแบบน้อยๆเดียวมันก็ขาวสะอาดงามละมันงามให้เบิ่งเลยเห็นบ่นี่นะแบบว่าคนนั้นเขาเจ้าคีนคีนให้มันอันนั่นใสๆออกจังซี่เห็นบ่นี่นี่เฮามาปัดจังซี่อืมก็ใสละงามละเพราะว่ามันเป็นนั่นน่ะหนองดอกบัวซื่อๆเอาบ่มีหยังเด้อพวกเจ้ามื้อนี้เด้อเอาอันนั้นอันเอาเท้ามาให้มาให้เบิ่งเด้อว่าอยู่นี่หนองน้ำนี่ก็มีเท้าคือกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบใจทุกเม่นทุกกำลังใจเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆเนาะมื้อนี้หนองเทาหนองน้ำที่มันมีเทาเนาะเขาเอิ้นพี่สั่งเทาภาษาไทยนี่ก็ได้ เขาก็บ่เข้าใจว่าเขาเอิ้น
สาหร่ายของนั่น
มันแม่นสาหร่ายวะ <laughs> มันแม่นหยังก็บ่ฮู้เด้อพวกเจ้า ตอบเข้ามาเด้อเขาก็บ่เก่งภาษาไทยเด้อ นี่ เด้อ
งามเนาะ
งามขนาดเลย ล้างน้ำแล้วบักใสๆพ่อใหญ่บ้าน นี่น่ะ เกลี้ยงสะอาดนี่แค่เฮาจุ่มลงจังซี่นึงพวกเจ้านี่เบิ่งดูนี่ งามขนาดเลย เอ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบใจทุกเม่นทุกกำลังใจเนาะ เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ ให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง Thank you everyone for watching. Bye bye.